หรือเต่าจะให้โชค งวด สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีค่ะ มาพบกับ มาเฟีย ชาแนล ช่องสำหรับคนชอบตัวเลขค่ะ คลิปนี้ มาเฟีย ชาแนล มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับตัวเลขมาเล่าสู่กันฟังค่ะ เมื่อมีผู้โพสต์เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยระบุใจความว่า เมื่อคืนรู้สึกภูมิใจมากที่ได้ช่วย เมื่อวานนี้ผมได้ไปตกปลากับน้องสองคน จอดรถทิ้งไว้ปกติที่เขาจอดกัน แล้วนั่งเรือไปตกปลา พอสามทุ่มกลับเข้าฝั่ง ได้ยินหมาลุมเห่าหลายตัว คิดว่าใครจะงัดรถ เลยรีบเดินมาดูก็ตกใจ เจอเต่าที่หมาลุมอยู่หน้ารถ สภาพเต่าหมดเรี่ยวแรง หน้าเต่าเปื้อนทราย ก็ช่วยตักน้ำมาล้างหน้าเต่า สัญชาตญาณรู้ได้เลยว่าเต่าขึ้นมาวางไข่ แต่ไม่มีแรงที่จะขุดรูแล้ว ผมกับน้องจึงช่วยกันยกย้ายออกด้านข้างมาสัก สี่ถึงห้า เมตร เพื่อหลบรถ เผื่อว่ารุ่งเช้ามีรถมาจอดจะได้ไม่ทับไข่ เต่าไม่มีแรงขุดรู ผมก็ช่วยกันขุดรูจนเสร็จ เสร็จปุ๊บ เต่าก็ไข่เลย ก็รอเฝ้าดูจนไข่เสร็จ เพราะกลัวหมาจะแย่งกินไข่ แล้วก็ช่วยกลบทรายจนเสร็จ แล้วเต่าก็หันมายิ้ม แล้วพยักหน้า ผมจึงกลับบ้าน และหลังจากมีการโพสต์ ก็มีคนเข้าไปชื่นชมการกระทำดังกล่าวกันเป็นจำนวนมากสำหรับเรื่องราวดีๆดังกล่าว มาเฟียชาแนลก็ไม่ลืมส่องทะเบียนรถที่เต่าไปขุดหลุมอยู่หน้ารถมาฝากกันด้วยค่ะ ทะเบียนรถดังกล่าวเป็นเลขทะเบียน หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ ซึ่งถ้าเรานำมาจัดเป็นชุดตัวเลขนะคะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หกศูนย์ หกสี่ และศูนย์สี่ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามมาเฟียชาแนล อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกหวยรวยเบอร์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ